สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาของเปรตและประเภทของเปรตมาแล้วสามประเภทในตอนที่หนึ่ง ถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูก่อนได้นะครับ มาตอนนี้เราจะมาต่อกันกับประเภทของเปรตที่เหลือกัน เชิญสดับรับชมรับฟังกันได้เลยครับเปรตประเภทที่สี่แบ่งตามวินัยและลักษณะสังยุตตะพระบาลี ยี่สิบเอ็ด ประเภท อัตถิสังคสิกะเปรต เปรตที่มีแต่กระดูกติดกันเป็นท่อนๆ มังสเปสิกะเปรต เปรตที่มีแต่เนื้อเป็นชิ้นๆ เกิดจากการฆ่าโค มังสปินดะเปรต เปรตที่มีเนื้อเป็นก้อน เกิดจากการฆ่านกขาย นิชวิธิเปรต เปรตที่ไม่มีหนังห่อหุ้มและมักถูกแร้งเหยี่ยวอีกาและนกตะกรุมจิกถึงตลอดเวลา เกิดจากจิตใจไม่บริสุทธิ์ประพฤตินอกใจทำร้ายและฆ่าสามี อสิโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นพระขัน สัตติโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นหอก อุสุโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นลูกดนู สูจิโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นเข็ม ทุติยสูจิโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นเข็มชนิดที่สอง กุมพันดะเปรต เปรตที่มีอัณฑะใหญ่โตมาก คูทกะกูปนิมุขะเปรต เปรตที่จมอยู่ในอุจจาระ คูทคาทกะเปรต เปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการกินอุจจาระ นิชวิธิทะเปรต เปรตหญิงที่ไม่มีหนังห่อหุ้มและมักถูกแร้งเหยี่ยวอีกาและนกตะกรุมจิกถึงตลอดเวลา เกิดจากจิตใจไม่บริสุทธิ์ประพฤตินอกใจทำร้ายและฆ่าสามี ดุคันตะเปรต เปรตที่มีกลิ่นเหม็นเน่า โอกิรินีเปรต เปรตที่มีร่างกายเป็นถ่านไฟ เกิดจากการทำร้ายหรือฆ่าคนตายโดยการใช้ถ่านเพลิงร้อน อศีสะเปรต เปรตที่ไม่มีศีรษะ มีตาและปากอยู่ที่อก เกิดจากมีอาชีพเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจร ภิกขุเปรต เปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับพระแต่ไม่บำเพ็ญธรรมมีความโลภในเงินทองและทะเลาะกับญาติโยม ภิกขุนีเปรต เปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับภิกขุนี แต่ไม่รักษาศีล ชอบทำผิดศีลข้อสามและสี่ ชักชวนทำบุญในทางที่ผิด สิกขมานะเปรต เปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับสิกขมานา สามเณรเปรต เปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับสามเณร สามเณรีเปรต เปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับสามเณรี ตัวอย่างเปรตที่มีรูปลักษณ์ประหลาดอื่นๆและกรรมที่เกี่ยวข้อง เปรตปากหมู สุกันระเปตวัตถุ มีปากเหมือนหมูแต่ร่างกายเป็นท้องเปล่งประกาย ชาติก่อนสำรวมกายแต่ไม่สำรวมวาจาทำบาปด้วยปาก เปรตปากเน่า ร่างกายสวยงามดั่งทองคำแต่ปากเหม็นและมีหนอนอยู่ในปาก ชาติก่อนประพฤติพรหมจรรย์แต่ชอบพูดจาส่อเสียดและโกหก เปรตเศษบาป มาจากสัตว์นรกที่ยังชดใช้กรรมไม่หมด เปรตชิ้นเนื้อ ล่องลอยบนท้องฟ้ามีนกจิกรุม ชาติก่อนมีอาชีพฆ่าวัว เปรตก้อนเนื้อ ชะตากรรมคล้ายเปรตชิ้นเนื้อแต่เป็นก้อน ชาติก่อนมีอาชีพฆ่านก เปรตไม่มีผิวหนัง ลักษณะเป็นมนุษย์แต่ไม่มีผิวหนัง ลอยไปมาบนฟ้ามีนกจิกรุม ชาติก่อนมีอาชีพฆ่าแกะเพื่อถลกหนังขาย บางคราวก็ถลกหนังทั้งเป็น เปรตถูกไฟไหม้ แต่งกายคล้ายพระห่มจีวรแต่มีเปลวไฟเผาไหม้ตนเองตลอดเวลา ชาติก่อนบวชเป็นพระแต่ทำผิดพระวินัยหลายอย่าง กลุ่มเปรตกอบแกลบสี่ตน ตนแรกโปรยแกลบข้าวสาลีมีไฟลุกโชนใส่หัวตนเอง เพราะชาติก่อนเป็นพ่อค้าขี้โกง ตนที่สองทุบหัวตนเองด้วยค้อนเหล็กจนแตก เพราะชาติที่แล้วทำร้ายมารดา ตนที่สามเป็นผู้หญิงกินเนื้อส่วนหลังและเลือดของตนเองเพราะชาติก่อนแอบกินเนื้อแล้วโกหกไม่ยอมรับผิด และตนสุดท้ายนั่งกินของสกปรก เพราะชาติก่อนเป็นคนขี้งก โกหกว่าไม่มีเมื่อมีคนมาขอ และเปรตโดนค้อนหกหมื่นลูกตกใส่หัว เพราะชาติก่อนเคยหมั่นไส้พระจึงดีดก้อนกรวดใส่ศีรษะพระ และนี่คือ เปรตทุกประเภทในคัมภีร์ต่างๆ และลักษณะกรรมของแต่ละตน ในตอนหน้าเราจะมาเจาะถึงเรื่องราวของเปรตทีละตนกันว่า ชาติก่อนเขาทำกรรมหนักหนาอะไร ถึงต้องได้ตกมาอยู่ภพภูมิของเปรตที่ทุกข์ทรมานแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ